ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยเด้อค่ะ วันนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ ก็สิมาตามแนวทางวันที่ 14 ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แนวทางกลางเดือนพร้อมค่ะ
ย่านจะตาย อันนี้ขันของอีนางว่า ทุกข์จะนำเขาอื่น ทุกข์ใจจะนำเขา คือต้องเขาให้นะ เขาก็บ่ได้หนีไปไสสิไปคือไสนะ เขาก็นั่งอยู่บ้าน ทำบ้าน เจ้าสิไปคือไสหยังเนาะ
สำบายกว่าเมียอีกเนาะปู่เนาะ
เจ้าสิไปคือไสหยังเพราะว่า คิดไปก็บ่ได้ดีคือ ถามว่าจะซื้อเลขได้บ่ จะบ่เปลี่ยนเลย จะซื้อร่องเบิ่งค่ะตัว ซื้อได้ก็ดังอ่ะ ซื้อได้
โอ้ โชคมาเด้อ
จะซื้อก็ซื้อร่องเบิ่ง เออ วัดดวงเจ้าของร่องเบิ่ง
นาคน้อยบ่เชื่อ บ่ได้ยิน ก้มก็ฟังไกลๆ แล้วว่าซื้อได้
ซื้อร่องเบิ่งว่ามันสิได้บ่ วัดดวงเจ้าของเบิ่ง พ่อให้ลองเบิ่ง
อย่าเสียหลาย
พ่อให้ลองเบิ่ง ว่ามันสิได้บ่ เอามาบอกขอเนาะ
อันนี้ยิ้มมาด้วยนะปู่
มันบ่หัดจะยิ้มดอก มันยิ้มตลอด บักขอเนาะ คือมีโชคนี่ล่ะ มีโชคค่ะตัวว่ะ
สา
ได้โชคนี่
สาธุ สาธุ
ปาดที่โชค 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 สิได้โชคในอยู่นี่
สาธุปู่ โปรดภัยลูกหลานเด้อ
เออ มีโชค มีโชคแล้ว
ได้นำคนแม่ครู
สิได้โชคอยู่นี่
ปู่
ได้โชคอยู่พอเบิ่งน่ะ
สาธุ
สิมีโชคอยู่ เพราะมันสิได้ฮอดสามโต
สาธุปู่ สาธุ
ได้ก็ดับ ได้ก็ดับ เคาะเข็นไม่หายว่าไม่
ลูกได้เฮ็ดไปสร้างนำแม่ครูเด้อ สาธุ
อันนี้เขาที่นั่งแตงโมของที่ไม่โชคที่ถาม ไม่กับว่าหลายกับไม่เมายับไปคือหลายบ้าง
จ้าปู่
เออ โชคว่าหลายโชคไหนบ้าง จ้ะ แต่ว่าไม่เคาะหรอก
จ้ะ
เคาะเข็นแม่หายบ้างไม่ จากพ่อนักขาวขากะเหียนเหียน โอ้ขากะว่า
อยากซอยงานปู่
อยากพ่ออยากแอมแปะทำพ่อได้บ่พ่อนึกแถวหลังก็ได้ดอก เออ อยากได้เฮ็ดกะเฮ็ดขาตัวพ่อได้อยู่นี่ ลูกสาวก็ได้ พ่อได้คือกัน
แล้วค่ะ
ได้ทุก ถือว่าฟอนลุกว่าจัง
อืม
โอ้ใจนางอยากมาฟ้อนติปู่
ได้ทุกดักได้ทุกดัก
อืม
แนวบังคับใจแกบ่ได้
ใช้ชุดสีเดียวกัน ใช่
ครับ
ถึงนั่งนานมาก็ใช้สีเดียวกันก็ได้ทุกกัน
โอ้ได้แล้วบ่ปู่
คารวะได้เหมือน
แล้ว
จ้า
กัน
ลูกสาวนี่บ่ต้องเอาขันก็ได้บ่ปู่
บ่เป็นนะ
จ้ะ
ได้ทุกกัน ใช้ชุดสีเดียวกันมาทำงานถือว่าคารวะคือ
จ้า
ชวนพ่อมาใช้เครื่องมือเนี่ย
ไม่
พ่อถึงไม่ใช้เครื่องมือเลยจ้ะ เขาก็หลงพ่อจ้ะ พ่อก็สิแต่งใช้ชุดถลุงมาแบบไหน ก็สิไปฟ้อนคือเก่า ถ้าคนว่าเคยเห็น
โอ้
เอาเด้อเอาเด้อข้าราเด้อต้องไว้ต้องถือไว้ พักเลย พักนี่
ลืมโอลืมโอแล้วเนาะแล้วปู่
ว่าอะไรโอ้แล้วเนาะเนาะก่อนนี่ว่าเราโอ้แล้วเนาะ
จ้ะปู่
คือแบบโอ้แล้วเนาะคือแบบ
ครับ โอแล้วเนาะตามเก่าบ่ปู่
ถามว่า ที่ได้โชคว่าเนาะพ่อที่ได้โชคว่าเนาะ ไปนักถือว่าอะไร เขาไทยเราไหม
โอ
อืม้
ที่นั่งหนักมาสองเขาเขาไม่ขึ้นหลายแต่คือได้แล้ว เอาจักน้อย
โอ้โฮ
เอาจักน้อยบ้านเลขที่เสียตัวนั้นเลยจะเอาไปทำไป 90กับ3ด้วย
บ้านเลขที่ไปตรวจนะปู่ ถามไปไทยที่ปู่
90แต่ทำไมมันมี3 แค่นี้
มีสามโอ้ลูกเต้ามันปึกมันหนาดิ ถามเอาไปทั้งใจทั้งหัวปู่
ชนะกันเอาอะไรเอา
ครับกัน
แล้วถ้าเรื่องไหนมัน
โอ้ครับ ที่เก่า อืมที่เก่า
ได้ที่รัก
ซอยลูกซอยหลานซอยลูกศิษย์ลูกหาเด้อปู่เอ้ย
แล้วยังนั่งเขาตาย
ซอย
บักว่าหวานพอฝันอะไรก็60มาทำฝันว่า60บ่แม่นเด้อ
อืม โอ้
90นะคุณแม่
90ยังเป็นแม่นบ่ปู่
60บ่แม่น ถ้าเดี๋ยวถามโตใช่ก็เอา903
สา
903
309บ่แม่น309บ่แม่น903จังสิแม่
903
ถามว่าเขียนก็ได้แล้วนี่เขียนก็ได้แล้วเด้อ ถามว่ามันเด็กที่นั่งเสียตัวแมนดูดิแมนดู อ้าวว่าเนี่ยเขาติดหลาย
เสียจวนเสียจวนบ่ครับ
ได้
อืม
ได้ดู เสียงผู้ไหน
เสียงเสียบครับ
อัน8614ปู41อีกแล้วลุง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วว่าพิพิถึกถึก
ผิดถึกถึกลูกปู
14 จ้ะยังมา 14 อยู่
ขี่รถมากระตกใจ รถกับห้องให้อันโคตรนะ
โอ้ห้องแห้งคักเลยปู
แต่พ่อกับนั้นตื่นนะ พ่อกระตื่นขึ้นกันนี่ เสียงนกห้อง
อืม
เสียงนกในรถ
นกบ่ปู
เออนกอยู่ในรถห้องนก
อืม
มาห้องแห้งกระดับ บางคนแต่ยิ่งจักคือการพ่อกระดับ ไปนั่งพ่อกระตื่นขึ้นกัน
อืม นี่คือห้องพอดีเลยล่ะปู
เพราะว่า ไปวางไหนเนาะ ปล่อยให้คนอยากบังผู้หันดักเพราะว่า
โอ้ยให้คนเลี้ยวมึง
ห้องเรื่องหันดักถ้ามันบ่ดังคนกับว่าของจักเนาะ
อืมแม่นล่ะปู
ขั้นดังเขาก็จะได้ง่วงไปเบิ้งฉันได้ ง่วงไปเบิ้ง ง่วงไปเห็นของดีว่าเอาพอเอาของดีนะวะ ของดีเอาไว้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลังเด้อ
อยู่ข้างหลัง
เรื่องทั้งหลังเด้อ
ของดีอยู่ข้างหลังว่าซั่น
ต่อวันแมนอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังอยู่ทั้งหลัง
บ้านเลขที่เสียจวนนะครับ
เบิ้งทั้งหลัง
ปูเพิ่นว่าเลขเสียจวนเข้าแล้วงวดนี้เพิ่น
เรื่องด้านหลัง
อยู่แม่นอยู่ด้านหลัง
ถือหลายอยู่
รถมหาเฮง
เออยังห้องให้อะไร นกห้องที่เขาเอิ้นนก เขาเอิ้นเสียงนกนี่ เสียงนกห้อง
อืม
บาดนี้ ปูเพิ่งอะไรนี่ได้ปูโสมยาถอนแต่นี่ว่าไอ้นั่งอาจจะ ไปทางให้เราดีใจแล้วท่านนะ
โอ
น้ำตาที่ไหล
้ ย่าสอนบ่ปู
ดีใจดีใจ บ่มีผู้ใด มาคืออยากให้ตั้งชื่อว่าท่าน
โอ้
ดีใจได้ อยากห้องอยากหายไว้ได้เห็นพ่อน้ำตาที่ไหล เอาสิเฮ็ดจังไหนเนาะว่าท่านน่ะ
จ้ะ
พอช่วยได้ว่าท่านน่ะ พ่อปูตาช่วยได้พ่อปูตา ให้โดนจิตโดนใจให้ได้ท้องว่าท่านน่ะ จักสิเฮ็ดจังไหนแล้วเขาก็เลี้ยวคือเลี้ยวคือ รถพ่อกับว่าพ่อสิออกเอาล่ะ
เอาไปแยกกันเลย
ยังว่าถึงได้ว่านอกมาหาแห่งไข่ดู เอาข้างในไข่ต้องพอได้ขึ้นไปนั่งเลย
อืม
ขึ้นไปนั่งนั่งไปนั่งมามันผัดห้องนะ
อืม
นกผัดห้อง ห้องเราพ่อเอาว่าเอาว่าได้ ถามมาไม่รางวัลไม่รางวัลไงนั่ง
อืม
ไปรางวัลไงนั่ง
คู่หน้าคือคู่หลังล่ะปู่
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
แต่เป็นรางวัลใหญ่
โอ
แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้
้ โอ้ย
โอ้ย
ด้านหลังเนาะปู่เนาะ
เสียงโอ้ยไหม
นี่คือโอย
เสียงโอ้ย
เป็นด้านหลังโอ้ระนอเห็นหลังหลังหาหาให้
เมื่อยนำปู่
โอ้ นอคือได้วะนอ
มันจะบ่มีวาสนาแต่เนาะตัวนี้
มันคือได้วะนอได้ครึ่งเดียวก็เอา
โอ้ย
ตั้งเป็นจังสันเนาะ
เอาเต็มๆเลยบ่ได้บ่ปู่
เต็มเต็มเขาว่าตายเต็มที่กัน
โอ้ยแม่นอยู่ปู่
อืม
จัดมันหกตัวเลยปู่
พ่อกระชายว่าไรเลย
จ้าปู่
อืม
เอาได้แค่นั้น
จ้า
อืม
เฮ้ยจังไหนมันคือใจพอว่าไรคือว่าถึงกันเลย
ครับผม
เปลี่ยนตัวไม่ครับเป็นยังไงเปลี่ยนได้ว่าว่าไรเขาว่าให้เปลี่ยน
จ้า อืม
ตัวทั้งไทยหมู่เขาไว้เปลี่ยนแล้วบ่ปู่
เขาว่าให้เปลี่ยนเขาว่า
แต่ว่ายังอยู่รางวัลใหญ่
มันเป็นรางวัลใหญ่แต่ทำไมมันคือยากจังเลย
จ้า
พ่อเอาตรงไว้ใช้ได้ไหม มันคือจากตรงประกาศเขาว่าดิ
อืม
เพราะว่าเขาจะให้ออกตัวนี้
อ๋อ
ตัวใหม่คือตัวไหนพ่อบอกดีๆแล้วอ่อมข้อมาทางว่า
ครับผม
เอาตรงๆเลยบ่
เป็นตรงรถปู่
เอาว่าในฉากมันเนาะ
เอามันได้สร้างได้เฮ็ดได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลรถปู่เอ้ย
เอาท้องโตเท่าไหร่
จ้า
เอาท้องโตตรงๆเนาะ
อืม ของตัวก็มีแห้งคือเก่าดอกปู่
เอามันได้เฮ็ดได้ฉากแล้ว
ครับ
เอา ถามว่าอยู่พระทักอาจารย์มันไงว่ามันไม่อยู่นี่มันไม่อยู่นี่มันไม่อยู่นี่นะพระทักอาจารย์
อื ม
อีนางลาไปเห็นลูกเงาแขนเพิ่มว่า
โอ้
ลูกเงาแขนมันเห็นเป็นเก้าที่ว่าแม่เนาะ
เอาสีบ่แม่นมันบ่ปู่
ถามว่าเป็นเก้าถามว่า เป็นเก้าถามหรือเปล่า อย่าว่ากัน ถามว่าของเสียด้วย บ้านเลขที่90แต่ทำไมมันมีฐาน ไม่หนักคือคำตอบ
นี่คือคำตอบ
90แต่ทำไมมันมีฐาน ไม่แค่นั้น คือคำตอบทุกทาง ได้แค่นั้นแหละ
ครับผม อืม
ได้เท่านั้นแหละบอกได้แค่นั้นแหละ
จ้า
ผู้ใดบ่มีคาบาท ผู้ใดบ่มีคาบอกตอนที่16แต่เอาน้ำเสียตัว
น้ำเสียจวนเนาะปู่เนาะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
ครับผม
ก็เท่านั้น แต่ทำไมมันมีฐานก็ไม่รู้เหมือนกัน
จ้า
เพราะว่ามันเป็นตัวแถม
จ้า
โอ
แถม
ปู่
้
ไม่แถมพอนะพอว่าได้
ดูแถม
มันก็ไม่แถมมาเนาะ ก็จะเปลี่ยนพอว่าตั้งไหน มันไม่ตัวแถม คือเลขฐาน
อืม
ปู่ได้ไปซ่องเมืองอันสร้างเพิ่นเฮ็ดหอระฆังอยู่บ่ปู่
ไปน้ำถือว่าเบิ้งไปน้ำถือว่าเบิ้งไปน้ำถือว่าเบิ้ง
เพิ่นว่าปู่ไปจอบอยู่หั่นแม่นอยู่บ่
อ้าวน้ำไม่เขาเห็นอยู่ไปน้ำว่าจอบ
เป็นยังแต่สิแล่นล่ะปู่
เข้ามาจอบเขายังเห็นพอ พอกลับไปท่องว่าข้างมาด่า
ไปตรวจงาน
เอาพักอาตึ้งกันท่วงไปทางหลัง ป๊อกป๊อกแม่แม่ไปทางหลัง
นำหอระฆังก็แม่นอยู่บ่ปู่นำสร้างหอระฆังเพิ่น
เอ้า บอกไปเบิ้งทางไหนงานสิเร่
อืม
พ่อกับไปตัวตาเบิ้งทางตัว
อืม
กูเราพ้องตาดีกับท่านแล้วเห็นอยู่นี่ก้มพ่อท่อลูกกับท่าน
เออ
เออพ่อกับว่ามันพ่อสิเห็นพ่อรักพ่อว่า
อืม
แต่ไปร้องเพลงเขายังว่าเห็นพ่อนะ
ครับผม
พ่อไปร้องเลยแต่ยังว่าหันเห็นเลย ยกมืออาฮะ
ฮะยกมือแบบนั้นบ่ปู่ยกไหมนะปู่
ยกจัง
โอ้ยกไปสิ
เอาโอเค
จ้าโอเค
พ่อกับว่ามันของพ่อเนาะ
โอเค
พ่อกับนึกหัวไหน พ่อพาน ที่แค่บอกอีนั่งล่ะ จังหวะหนังว่าเห็นพ่อพ่อเราม้วนกับเรา
อันนี้นะ
เอาเนาะเอาเนาะก็ว่าโลโตวันต้องผิวไปพญานาคบอกเองเท้าเต้าที่เรา ว่าจังสิพ่อกับว่ามันผ่านเนาะ
อื
โอเค
ม
ตัวงูที่หลัง
อืม
น่าเวอร์ขึ้นดังสิ
อืม
ว่าเที่ยวไปเบิ่งหน่อยก็ว่าเขายกกันลูกคอบ่
ยกจังซั่นล่ะปู่
แม่บอก
ครับผม
เขายกกันสิอ่ะ
แต่ว่าจังได๋สิมายกคือปู่แท้ซะ
โอเค
แต่ยกคือปูนี่โอเคเลยบ่ปู
ดิ อืม
เอาเขาว่าจังสิไปอีก เอาเขาว่าจังสิเพราะอดีใจกว่าเขาว่ามันของพ่อ ถ้านานมันของเองนั่งหลังผ่าน
อืม
นอกจากจังสิ
ยกมาแบบนั้นเนาะ
อันยกมือคือ
ยกมาหลายมือแล้วนี่
นอกมาจังสินะเพราะว่าตั้งแต่ไปคือมา
อ่า
พ่อเราเข้าใจผิดบ้างแต่ว่าพ่อเข้าใจถูกดิ พ่อว่าพ่อเข้าใจถูก
อืม
พ่อว่าเมื่อหนาไปทั้งพ่อเนาะ พ่ออายุได้หอมเนาะ
<laughs>
พ่อก็ใช้แว่นตาขยายตรงนี้
เออ
เห็นหมดเนาะพ่อก็เห็นหมดฐานตัว
อืม
เราไปเอาเด้อเอาเด้อเขาวันพอนะเขาว่าโอเคเขาว่าจัง
เขาม่วนพอ
ม่วนบ่
<laughs>
มาพักว่าไง
เขาม่วน
อืม
ถ้านานมันเองได้หว่า ว่ามันพอบอกพอว่า
อืม
โอ้ไม่การแบบนี้กับไม่เนาะ
โอเคปูยกกันอยู่ข้างล่างเงินเทิงกับปูนั่น
อ่ะอันนั้นคือเรื่องถัด
ยกขึ้นเทิง
อืม
ว่าคือข้างล่างกับอยู่ข้างล่าง เขาที่เห็นว่า เราไปก็ที่แบบเขาอันนั้นคือทางผิดตรงนั้น
ครับผม
โอ้ยกขึ้นนะปูเนาะ
นอกว่าข้างล่างใครที่เห็น
อืม
โอเคว่า
<laughs>
ไปก็ คันว่ายกขึ้นมาทีแม่นบ่
แม่นครับแม่น
จะจักไหน ทียกโอเค แต่ที่เห็นแต่ผู้อยู่ข้างหลัง ผู้ทั้งหน้าที่เห็นทางไหนพวกเขาร้องเพลง เขายกให้ผู้ร้องเพลงนะโอเค ว่าเชียร์มึงหรอก
อยากแต่ถ้าปูยกโอเคโยมต่ำอะนะ
ต้องขึ้นสูงจากตัว
โอ้ยังเป็นสูงดีครับ
จ้ะ
มันมาเข้าสิ เพราะว่ามันไม่แนวบังมันเนาะ ขั้นบ่ยกขึ้นสูงมันมีใครเห็น ผู้ร้องเพลงกับที่เห็นนั่นแหละ
จ้ะ
อยู่ในตู้เนาะผู้ร้องเพลง เขาปิดประตูไว้
ต้องยกขึ้นสูงกว่าเห็นเนาะปูเนาะ
เอา ไปอยู่ในตู้เนาะ นั่นแหละพ่อเห็นตั้งทางพ่อขานั่ง
ครับผม
พ่อขานั่งมวนเขาเรา พ่อมาจากไหนกับพางานมีจังไหนกับพาง มันคือโอระนอง โอระนองมันมาน่ะ โอระนองเก่าจันมาน่ะ
อืม
พอได้ว่าได้เวทีใหม่ดิ พ่อก็ว่าเอาเด้อ เอาเด้อมันมาไงก็กันนี่เขาว่าเอาเด้อ
ครับผม
แม่มา อันนั้นโอระนองจะพื้นเสียง ว่าไง แต่อีนั่งแต่โม่ก็ยังว่าบ่ได้โอระนองของเก่า ว่าบ่ได้ว่าก้อนน่ะนะ
จ้ะ
วันนี้เพราะว่าคือเก่าแล้ว พอได้ถูกไหมนะ
จ้ะ
เพราะว่าคือเก่าได้เพราะกับว่าเอาเด้อ เอาเด้อว่าจังเจ็มันมาไงดิแม่นบ่
ครับผม
แม่นครับแม่น
ว่าเชียร์พากันมาว่าเบิ่งเรื่องเมียบ้าน พากันว่าเอาเด้อคือเราก็แต่ว่าเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
มีคำตอบพอ
เออ
ไม่คำตอบพอ
โอ้
พ่อกับว่าเอาแล้วที่นั่นมันก็เอาแล้ว เอาแล้วเอาไม่หอดมาจังที่กับนี่
<laughs>
อืม
เนาะ
อืม
<laughs>
ตอบรับได้แล้วปู
เอาไม่การตอบรับอย่างว่า
เลยเนาะคือเอาแล้วเอาแล้วเนาะ
เอา ไม่เข้าว่าเอาแล้วพ่อกับว่าเอาเด้อ
<laughs>
เอา เอาก่อนรับแปลกๆเนาะ
จ้ะ
ไม่ไหวคู่ดังคู่แนวกันนั้นว่ะ มาดีค่ะ ตั้งแต่พักไปคุณมา พอเราไม่ถูกไม่เลยใหญ่นังว่ะ
ครับผม
ไปเห็นนักดนตรีมันวะ มันไม่อีหยังได้หอยมาต้องต้องแต่งนั่นน่ะไม่แต่แนวเด่นเข้าไปดีบึ้ง อันนี้ก็ไปเป้าบึ้ง เป้าไปเป้ามาออกหูห้วย
<laughs>
มันเป้าอะไร พูดพูดพูดอยู่ มาไปก็คือมั้ง
อืม
มีแนวดีพ่อ แล้วก็มีแนวหมุนป่าโว้โว้โว้บางอย่าง
ครับผม
อืม
เขาเอิญอีหยัง หอยลง
ยังนะ
แต่
ไม่หลายอย่างนะ
แต่บ่ครับแซก
บ่โหวตโหวตโหวต
บวชบ่ครับ
อันที่
เป็นบวชเป็น
บ้าโบดบ่
เป็นกลม
ที่โค้งๆลงมาบ่
โบดบ่โบดบ่
กลุ่ม
โหวต
ๆครับผม
คือแขนน้อยนะทอแขนนะ
โบด โบด
จ้ะโหวต
แล้วก็มีอันตีข้างหลัง
กอง
จ้าจ้า
กองตัวผู้
หลายอย่างนึง
อืม
เข้าไปตัวตาเบิ่งหมดเลย
พอได้ปูได้ตีเบิ่งบ่ล่ะครับ
ตีบ้างว่าชูจ้า ตีแต่ว่าบ้างวันเพื่อเขาเห็นดิ มันบ่เป็นจังหวะ
ปู่ ปู่อย่าไปตีมีเสียงเด้อเพิ่นเรียน
ตีจังหวะ ตีจังไหนเขาว่าออกหรอกพอตี เขาไม่ไผไหนวิ่งแต่ว่าเราม้วน แต่ว่าเห็นเขาเห็นม้วนม้วน พอเขาเริ่มไปรับน้องมึง ว่าที่ถือปีถือแข้งเขาบ่น้อง
แค้นก็มีด้วยเหรอปู่มื้อนั้น
การร่างไรนะว่ามันเป่าออกหูมันก็ออกปาก แต่ว่าเอาเด้อพันว่าโยกน้องไว้ต้องฝีเว้ยพ่อกับว่าดีดีที่ เราตีกับเขากันยกใครยก ใครยกหวัดใครบางหวัดบางหันยกนี่
ครับผม
หวัดบางหันว่าเขาไปเขาแค่ เขาว่าฉลุให้พ่อเขาว่าตัดสินบ้านไม่ผ่านว่าแต่
อืม
โอระนอกอีหยังจะว่าโอระนอกจังหัน ว่าผ่านดอกเก้าชั้นว่าผ่านเท่าเท่า เท่ารองจ้า เมื่อนี้พ่อไปเทศเสียงไหม เทศเสียงไหมเขาเทศเสียง
อืม
เทศเสียงมากันมา พ่ออ่ะฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
แต่เงี้ยว่าเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลกับว่าอะไรนี่พ่อก็เลยว่าสามโล สามโล ใครได้ว่าท่านเขาว่า ว่าลูกได้กินไหม ว่าหาโลก็ได้
อืม
ท่านว่าถามโล สามโล สามโลได้ที่ วันนี้ว่าเสียงออกเสียงมันสิเรื่องบันเวลาพอเฮ็ดแอคโคนะ ฮัลโหล ก็ ฮัลโหล จังเสียง
ก็ลงจังซั่นล่ะปู่บาด
จะลงสิน้อปู่
อ้าวมาลงจังทันได้ อาทิตย์แรกมันว่าหาโลอยู่
ครับ
ต่อมาพอกับว่าไม่ทำแหมันคือว่าอะไรนี่ค่ะ เป็นจังไดคือว่าอะไรนี่เสียงพอว่า เปิดเสียงคือพอว่าเปิดเสียงพอก็ว่าสามโล สามโล โอเคดูดิ
อืม
เพราะว่าเสียงมันสะท้อนนั่นวะ
อืม
ครับผม
สามโล พูดน่ะ ว่าเราเบิ่งเนาะ
อ๋อเสียงมันสะท้อนเนาะปู่เนาะ
ถ้าท่อนกลับขึ้นมา หันมาหาโลเอาบอกว่ามาถอนถ้าถอนขึ้นมาขันมาสามโล ก็ว่าจังสิไหม ว่าคือออกจังสิ แปลกเลย แต่ว่าเสียงไปยังขึ้นตอนกลับมา สามโล ว่าจังสิไหม ร้องว่าร้องบงเด้อ เอาทางโน้มาว่าร้องบง หัวเนาะ
ครับ
เอามาว่าถามโหลร้องบงเนาะ มันที่ดังขึ้นพอฟ้า มันดังดังทางอี ว่าที่อยากว่าฮาโล มิ ฮาโลมิ ถัดมาเช้าโล มาจังสิออกดูสิ ออกเสียงนี่ล่ะ
บัดสุดท้ายคือย้อนหลายเทื่อเด้น้อเนาะ
เอาว่าเสียงดอด ที่ให้มา เช้าโลเก่ามาจังที่เขาจะเอิ้นดอนบ่แม่นบ่
เออ เออ ก็บ่เป็นตาฟังเนาะปู่เนาะ
เออเขาก็ว่าเช้าโล จังสัน
อืม
จังสันเขาชื่อว่าบักฮาโรแม่นบ่ เออ มันเป็นจังสัน แจว่าทันทันมันถือคือบ่แม่นบ่ หาแจว่า เช้าโลเก่า
<laughs>
เขาก็ว่าเช้าโลเก่าว่ะ
สามโลเก่า
เออ
ว่าหนังกับบ่
โอ้ เออ
เรียกเรารู้ไอ้กับว่าบ่ไป
อืม
มันกับว่าดอมได้นั่นหว่าคันบ่ดอมมันกับว่าม้วน
มันก็บ่ม่วนล่ะปู่เพิ่นสุดจัดจังซั่น
เออก็สิจัดเปิดทันทีแม่ว่ามาหาแท่ง
แม่นแม่นอยู่ครับ
ครับผม
เออเช้าโลเก่าว่ากันว่า เขาที่เอิ้นไม้เข้าพงเขาก็เอิ้น เช้าโลเก่าเก่าเก่าจังทันแม่ว่าว่ากับลูกมวนก็กัน ที่ได้เนาะ
<laughs>
ว่ากับว่าเป็น
อืม อื
นั่นน่ะต้องไปว่าน้องว่าเนอะ
ม ครับผม
บักเสียเองเอาฮัลโหลว่ายังไง ฮัลโหล
มาแล้วปู่เสือเอก
ใจเหยียบมาฮอดแล้ว
ฮัลโหล ไปบักเสียเองจังเลยว่าเห็นว่า เราถูกต้องบ่
<laughs> โอ้ถูกต้องแล้วปู่
แสดงว่ามันถูกแล้ว
อ๋อ
อืม
เห็นบ่คักบ่
มาพอดีเลยล่ะ
บักเสียเองเอามา ป้าที่เขามาวางมวนนั่นน่ะ ได้แค่ได้น้องเด้อ
สาธุสาธุ
วันที่16นี่ล่ะที่ได้ฟ้อนไพ่
อืม16
วันที่16นี่ล่ะที่ได้ฟ้อนไพ่
มันใกล้แล้วล่ะปู่มื้อนี้วันที่14
ที่พีมีความหมาย
ครับผม
ที่พีมีความหมาย ที่พีก็รอ
อันนี้
ไม่ใช่การดูนะ
อืม
ที่พีก็รอมีความหมายแต่ได้กินข้าวแรงไหมพ่อวันนี้พี
อืม
ได้กินแท้แน่นอน
14กินข้าวแรง ข้าวแรงเนาะปู่
ได้กินข้าวแรงเนอะ ทีพีนะ ทีพีก็รอไม่ใช่การดูเขาว่า
อืม ว่าจะ
ดีหรอก ไฟบ้าบ้าคือมา
หืม
บ้าไม่หนังดอก
ครับ
เอ้า ขั้นว่าเฮ็ดจังทันก็ถือว่าได้กินข้าวแรงเนาะ
เสียเหยียบเข้ามา
โอ้ไฟว่าบาบ
ท่านไฟบ้าบ้านี่เป็น
อืม
มันถือว่าได้กินข้าวแรงมันถือว่า
กินข้าวแรงปู่
อื
ได้กินข้าวแรง
ม ลูกก็โลกใจเลยก็ว่าซะ
เออ คันว่าเปิดไฟให้กระดาษเนาะ
อืม
เปิดไฟให้ได้กินข้าวแล้วไหม
วาบวาบ
วันที่14ก็ได้ว่า
อืม
มันก็เลยว่าป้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 า ขั้นบ่เฮ็ดจังทันก็บ่มีผู้ใดสิจักเนาะ เอาจังสั้นนะ
ปูขันจ้ะ
รับขันเคยเห็นนะปู
ขันไผอีก
มาของปอยปู
เอาว่าอีนักเอาตอนกูว่าเด้อแท้เห็นหูบ่ล่ะ อีนางกองกอขันอีนางกองกอขึ้นมาได้ข่าวแล้วรับขัน ถามว่าถึงนี่ถูกบ่บางอย่างแต่ เออไมโครโฟนนั่นเนาะ
ไมโครโฟน
เอามาตั้งไว้ บาดนี้ว่าหาโหลคนมาอะไรยิ่งพอได้ว่าสามโหล
สามโหล
เสียงมันย่อนเนาะ เขาว่าแอคโค เขาเอิ่นเสียงแอคโค คันว่า สามโหล ขึ้นจัง
อืม
มวนนี่ ได้อยุดัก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 
ปู
บ้านหยังอีก
ลูกถามส่วนตัวเด้อบ่มีผู้ใดฮู้จักเด้อครับเด้อ
อันฝันแม่นบ่อันนี้
ครับผม ผมอยากถามเกี่ยวกับ เทียนห้าเล่มครับผม
เออเทียนห้าเล่ม มันเป็นหยังบาด
มันอยู่คือเก่าบ่ เทียนห้าเล่ม ธูป 70 ครับผม
เทียนห้าเล่ม มันบ่อยู่คือเก่าหรอก
เดี๋ยวบ่อยู่นะครับเนาะ
มันง่ายมองแล้ว มันง่ายมองแล้ว เทียนห้าเล่ม
ย่างอ้อมสามรอบนะปู
ครับผม
ไม่เหมือนเดิม
โอ้
ไม่เหมือนเดิม ย่างสามรอบนั่นคือเก่า
ย่างสามรอบยังมันก็ออกมาปู
คันบ่ย่างสามรอบมันก็สิได้คืนบ่
ครับผม
ย่างสามรอบก็เลยได้คืนเห็นบ่
แต่ว่าเทียนห้าเล่มยังบ่อยู่
เอาเปลี่ยนไหม เพราะว่าเพิ่นง่ายหม่องไหน
โอ้
ตอนย่างสามรอบนี่ได้ดิ ย่างสามรอบ ต้นสามดอก ธูปเก้าดอก ได้แท้
ย่างสามรอบ ธูปเก้าดอกเนาะปูเนาะ
เก้าดอก
ทั้งทาง
ครับผม
อันเก่าก็ได้ อันเก่า เทียนห้าเล่ม
ครับ ย่างสามรอบนี่บ่เก่า
บ่แม่น ธูป 70
70 10 ธูป 70
ธูป
พอจำได้ว่า
เทียนห้า
กำหนึ่ง
กำหนึ่ง ธูปกำหนึ่ง
แต่เขาเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับผม
เปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าอันย่างสามรอบแบบนั้นวะ
ครับผม
สามรอบ
ขันห้าก็คือเก่ามาปู
แปลงธูปเก้าดอก คัดหา เรียกคนนะบอก
ขันห้าคนละหม่อง
มันอยู่คนละหม่อง
คนละหม่อง ที่จะธูปกับเทียน
จ้ะ
ไปคือเก่านั่นล่ะ เพราะอันหัวด้านด้านนั่นเลย อันว่างหนึ่งคืนมัน
โอ้ อยู่เทิงหัวติครับ
อันว่างหนึ่งคืนแม่นอยู่นี่ อันว่างหนึ่งคืน อันมันเอาไปใช้ใช้เพราะอันมันเอาไปใช้ใช้ เอาไปใช้ทั้งทั้งนั่นตัว
อืม
อันมันไปใช้ทั้งหัวถัดตัว
อืม
มันตั้งถึงได้ หัวคือสูงสุดที่
หัวคือสูงสุด
สูงสุดสูงสุดคือหยัง
เก้า
แล้วก็บงกลมคืออะไร
อืม
นั่นน่ะ แล้วเสียจวนทำไมบ้านเลขที่มาตรงกัน
อืมครับผม
คิดเอา คิดเป็นการบ้าน 4 โมงเย็นพ่อจะเฉลย
<laughs>
ว่ามันเป็นเพราะอะไร เอา
ครับผม
เอาเท่านี้ละ
ครับ สาธุ สาธุปู่
เข้าใจแล้วนะ
ครับ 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 ครับ
เอาหันนี้เธอไม่หลับไม่เธอไม่หวานเธอขู่ทุกคนเนอะ
สาธุสาธุ
เอา
สาธุ
ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ แนวทางปู่ตามื้อนี้ค่ะ แนวทางปู่ตามื้อนี้ แนวทางปู่ตามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีเทิงกลางเดือน แล้วก็กินกับข้าวแลงมื้อนี้พร้อมค่ะ แตงโมก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แตงโมพารวยด้วยเด้อค่ะ แตงโมพารวยก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ